ถ้าสมมุติคุณเป็นมือใหม่เพิ่งหัดเริ่มต้น ให้ลงทุนในสิ่งที่คุณทำเงินได้ก่อน อย่าไปลงทุนกับสิ่งที่มันยังไม่ได้เงิน ลงทุนกับสิ่งที่ได้เงิน ลูกค้ามานวดหน้าต้องใช้อะไร เตียง ครีมต้องใช้ไหม ใช้ ยังไม่มีเงินช่วงแรกปักหมุดค่ะ ฉันจะได้กำไรเดือนละแสน หลังจากเรียนนวดหน้าจบไปแล้วภายใน 3 เดือน ฉันต้องได้กำไรเดือนละแสน คุณกลับไปนั่งดูตัวเองเลยค่ะ การแต่งตัวบุคลิกภาพการบริการคุณมีดีกว่า และแตกต่างกับคนอื่นยังไง present ออกมาให้เห็น เพราะนั้นการเงินวันนี้คุณต้องลงทุนให้กับสิ่งที่คุณได้ก่อน แต่ถ้าวันนี้สิ่งที่คุณลงทุนไปมันยังอยู่ที่เดิม คุณต้องกลับมานั่งดูแล้ว คุณต้องกลับมานั่ง checklist ว่าฉันผิดพลาดตรงไหน ฉันจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินลงทุนให้กับสิ่งที่มันจะทำให้เราได้เงินเร็ว อย่าเพิ่งไปลงทุนกับสิ่งที่มันยังทำให้เราไม่เกิดเงิน เพราะอะไรปะบางทีเนี่ยเราทำธุรกิจไปเนี่ยเรายังไม่ชัดเจนกับตัวเองเลยว่ามันจะรอดไม่รอด เพราะการทำธุรกิจมันไม่ได้ใช้เวลาวัน2วัน คุณจะต้องเอาจริงเอาจังอะอย่างน้อยปี 2 ปี 3 ปีแรกมันเป็นตัววัดผลว่าคุณเป็นตัวจริงจากอาชีพนี้หรือเปล่า ถ้าคุณผ่าน 3 ปีปุ๊บมันเป็นบทพิสูจน์เลยว่าคุณคือตัวจริง แล้วพอมันผ่าน 3 ปี ปีที่ 4 ปีที่ 5 ธุรกิจคุณจะเริ่มโต คุณจะไม่ได้ทำงานตัวคนเดียวละคุณจะต้องมีทีม มีคนมาช่วย support คุณ